สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดก สำหรับวันนี้นะครับก็พาเพื่อนๆมาที่จังหวัดนครปฐมนะครับ ในวัดห้วยพลูจังหวัดนครปฐมนะครับมีของกินของอร่อยเยอะมากๆนี่ครับเพื่อนๆมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ เมนูเด็ดที่เป็น signature ของทางห้วยพลูนะครับก็คือ
ตีเส้นหมดเลย
ก๋วยเตี๋ยวไก่เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่บ้านนะครับเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวหรือเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวไก่เนื้อนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ สำหรับร้านแรกร้านนี้นะครับก็เป็นอูนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวไก่อู นี่ครับราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่ยี่สิบห้าบาทนี่ครับเพื่อนๆ สำหรับชามนี้นะครับเป็น ก๋วยเตี๋ยวไก่ต้มยำนะครับเพื่อนๆเป็นเส้นเล็กต้มยำ นี่ครับดูตัว ถั่วเลยครับเพื่อนๆ เขาคั่วถั่วเองนะครับหอมมากๆแล้วตัวพริกป่นนะครับหอมมากๆครับเพื่อนๆและที่สำคัญเลยนะครับก็คือตัวน้ำส้ม พริกขี้หนูซอยแบบนี้โอ้โห ช้อนมาแต่พริกฉ่ำๆเลยครับ หมูน้ำซุปคือดีงามมากๆและหอมมะนาวสด นี่ครับเพื่อนๆร้านนี้เขาจะปรุงชามต่อชามเลยนะครับ สำหรับเครื่องก็จะมีตัวเนื้อไก่นะครับ เลือดไก่ กึ๋นตับนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็ยี่สิบห้าบาทถือว่าเยอะอยู่นะครับเพื่อนๆนี่ครับเนื้อไก่ ไก่มันจะออกแบบเนื้อมันจะแน่นๆนะครับแล้วก็ หนึบๆส่วนตัวหนังนี่แบบ อร่อยอย่าบอกใครเลยครับมันจะกรุบกริบกรุบกรับเคี้ยวแล้วมันอร่อยมากๆครับเพื่อนๆส่วนชามนี้นะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูรวมน้ำใสนะครับเพื่อนๆ ตัว เครื่องของก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ ก็จะมี อ่าเป็นตัวหมูแดงนะครับหมูแดงหอมๆเลยครับเพื่อนๆแล้วก็ หมูเด้ง หมูชิ้น หมูสับนะครับ นี่ครับ น้ำใสคือแบบ หอมมากๆคือก๋วยเตี๋ยวต่างจังหวัดนะครับเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับคือ เขาจะใช้การเคี่ยวนะครับเคี่ยวน้ำซุปจากกระดูกหมูนะครับเพื่อนๆจนมันมีความหอม มีความหวานขึ้นมาในตัวของเขาเองนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆน่ากินมากๆหมูแดง ถือว่าเครื่องในชามนะครับเยอะอยู่ครับเพื่อนๆ ราคา ยี่สิบห้า บาทให้เครื่องเยอะขนาดนี้ ผมชอบถั่วร้านนี้มากๆ คือเขาแบบมาเป็นเม็ดๆ แล้วมันมีความแบบเป็นชั้นๆนะครับ มีความหอมจากการคั่วของกระทะนะครับเพื่อนๆ อร่อยมาก ร้านนี้นะครับ อู๋ก๋วยเตี๋ยวไก่ในวัดห้วยพลูนะครับเพื่อนๆดูครับ บ่ายสองโมงนะครับ ร้านคนยังแน่นอยู่เลยครับเพื่อนๆ มาต่อกันอีกหนึ่งร้านนะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวป้ามาลีนะครับเพื่อนๆ ร้านนี้ก็อยู่ถัดมาด้านในอีกหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ครับ ร้านนี้จะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวหมู อาหารตามสั่งครบครับเพื่อนๆ มีทั้งผัดกะเพรา ข้าวผัด ผัดซีอิ๊ว ราดหน้า นี่ครับเพื่อนๆ ราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ด้านในก็จะมีข้าวหมูแดง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ หลักๆนะครับ แทบทุกร้านนะครับ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่บ้านนี่แหละครับเพื่อนๆ หรือเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวไก่เนื้อเหรอครับ ก็เป็นเมนู signature ก็ว่าได้นะครับ คือเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ ที่ใช้ไก่เนื้อหรือว่าไก่บ้านนี่แหละครับ เนื้อมันจะแน่นๆหนึบๆ ส่วนหนังนี่แบบอร่อยมาก หนังมันจะกรุบๆนะครับ แล้วก็เป็นแบบ คือเป็นหนังเฉพาะของตัวก๋วยไก่บ้านเลยนะครับ มันจะมีความเหนียว แต่ร้านเขาเอามาต้มจนมันแบบหนึบ นี่ครับ ร้านนี้ก็น่ากินไม่แพ้กันเลยนะครับ ชามนี้นะครับ ก็สั่งมาเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่บ้านนะครับ หรือไก่ไทยเนี่ยแหละครับเพื่อนๆ
มาแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
นี่ครับ
ของหวานนะจ๊ะแล้วช่องนะจ๊ะ
เส้นบะหมี่นะครับ ตามร้านต่างจังหวัดแบบนี้ เขาจะมีความหอมเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ หอมมากๆ และเส้นเขาลวกมาสุกกำลังดีนะครับ ไม่เละจนเกินไป อย่างกรุบนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ หอมมากๆ และร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปเขาร้อนมากๆครับ ผมชอบกินก๋วยเตี๋ยวน้ำร้อนๆนะ มาซดแล้วมันชุ่มคอชื่นใจมากๆครับ ร้านนี้นะครับ signature ของเขาเลยนะครับ คือตัวกระเทียมเจียว และน้ำซุป กระเทียมเจียวคือหอมมากๆ ส่วนน้ำซุปนะครับ มีความหอมหวานจากการเคี่ยวซุปกระดูกหมูนะครับ แล้วก็มีความร้อนสะใจมากๆครับ กินก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปร้อนๆแบบนี้ นี่ครับ ไก่นะครับ แต่ละร้านนะครับ รสชาติสูตรก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่อร่อยทุกร้านครับเพื่อนๆ อร่อยคนละสไตล์แค่นั้นเองนะครับ นี่ครับเพื่อนๆราคา ยี่สิบห้า บาทเหมือนกันหมดนะครับ พิเศษ สามสิบห้า นะครับ หรือว่าจะเป็นไซส์ใหญ่จัมโบ้ก็ ห้าสิบ บาท ร้านนี้จะมีทั้งข้าวหมูแดง ข้าวมัน อะไร ข้าวหน้าไก่ คือแบบเขาเรียกอะไร ข้าว ข้าวแห้งนะครับ เขาจะเอาไก่พวกนี้ ไก่ในก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะครับ ราดมาที่หน้าข้าว แล้วก็ราดด้วยกระเทียมเจียว แล้วก็จะมีน้ำซอสของเขานะ อร่อยครับเพื่อนๆ คือเป็น signature ของห้วยพลูเลยนะครับ สำหรับก๋วยเตี๋ยวไก่ไทย หรือก๋วยเตี๋ยวไก่บ้านเนี่ยแหละครับเพื่อนๆ ยิ่งเป็นตัวข้าวต้มยิ่งอร่อยครับ ก็ลองมาทานกันดูได้นะครับ ขับเข้ามาในวัดห้วยพลูเลยนะครับเพื่อนๆ นครชัยศรี จังหวัดนครปฐมนะครับ ร้านค้าต่างๆก็จะเปิดขายกันตั้งแต่ แปดโมงเช้านะครับ ไปถึงประมาณ บ่ายสามนะครับเพื่อนๆ ช่วงเย็นจะเป็นตลาดนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะขายถึงบ่ายสองบ่ายสามกันนะครับเพื่อนๆ อีกหนึ่งชามนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟกันบ้างนะครับเพื่อนๆ เครื่องแน่นมาก มีทั้งเลือดนะครับ แล้วก็ลูกชิ้น ลูกชิ้นกุ้ง ฮือกล้วย ปลาหมึกเนี่ยมีทั้งปลาหมึกดองนะครับ ปลาหมึกกรอบนะครับ กับปลาหมึกสดนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีตัว ลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นกุ้งทอดนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือตัว เห็ดหูหนูขาวเนี่ยนะครับเพื่อนๆ ปลาหมึกนี่อร่อยทั้งสองเมนูเลยนะครับ ทั้งปลาหมึกกรอบและปลาหมึกสด ก็สำหรับชามนี้ก็สั่งมาเป็นตัวเส้นใหญ่บ้างนะครับเพื่อนๆ เส้นใหญ่เขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ คือมันจะมีความหนึบ เด้ง เคี้ยวแล้วมันหนึบๆนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เวลา ซูเส้นขึ้นมานี่มันจะลื่นๆ อร่อยไปอีกแบบนะครับ แต่ละเส้นนะครับ มันจะมีความหอม แตกต่างกันนะครับ และมีมีรสชาติแตกต่างกันนะครับเพื่อนๆ ผมชอบกินเย็นตาโฟเส้นใหญ่นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสก็ชอบเป็นตัวเส้นเล็ก หรือว่าจะเป็นเส้นบะหมี่ ส่วนต้มยำเนี่ยต้องเป็นเส้นเล็กกับเส้นบะหมี่ และเมนูแห้งนะครับ ก็จะกินเป็นตัวบะหมี่กับเส้นเล็กเนี่ยแหละครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ กินเส้นไหนบ้าง แล้วก็ทานกับเมนูไหนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ตัวเห็ดหูหนูกรุบกรอบอร่อยมาก ยิ่งทานน้ำซุปแบบนี้นะครับ และตัว น้ำซอสของตัวเย็นตาโฟนะครับ มีความอร่อย หวานหอม กำลังดีครับเพื่อนๆ ก็จะมีเกี๊ยวกรอบให้นะครับ ยี่สิบห้า บาทให้เครื่องเยอะมากๆ คุ้มค่ามากๆครับเพื่อนๆอิ่มอร่อยจุใจ อันนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมชอบนะครับ คือตัวฮือกล้วยนะครับ เขาเอาไปทอดนะครับ จนมันกรอบ นี่ครับ แล้วผักบุ้งคือสดๆเลยนะครับ กรุบกรอบอร่อยมากๆ สำหรับร้านนี้เขาเลือกใช้เป็นตัวผักบุ้งจีนนะครับ มันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ คือมัน เล็กนะครับ แล้วก็กำลังกรอบอร่อยเลยนะครับ ทานกับน้ำซุปโคตรเด็ดนะครับเพื่อนๆ น้ำซุปที่หอมหวานจากการเคี่ยวซุปกระดูกหมูนะครับ ปรุงยังไงก็อร่อยครับเพื่อนๆ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมช่องจริงจังกับเรื่องแดก หากมีข้อผิดพลาดประการใดเกิดขึ้นก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ